ฮัลโหลเย่สวัสดีครับพบกันกับลูวี่คุงและ
ว้าว
เดี๋ยว
จะรู้เรื่อง
ก่อนลูวี่คุงครับ
gibpuri ค่ะ
เจ้าพี่ครับ
ผม
อ้าว
กูเกเกมเมอร์ครับผม
คูเก
คูเกเกมเมอร์
กูเก่ น่ากลัวครับสเปกเตอร์แบบ
เขา EVAGAMER เจ้าค่ะ
หายไปเลย
ว่าแต่ทำไมมันเสียงน่ากลัวจังเลยพี่
อาจจะมีพลังงานบางอย่าง
ตั้งแต่ไฮซิกแล้วนะพูด
progress89ค่ะกุ๊ก
เย้
เอาลุงวอบตาลุงวอบแล้ว
เด็กใหม่เด็กใหม่ไมครับ
ไม่รู้จักอ่ะ Woplastnight
ไม้ม็อบไงไม้ม็อบอ่ะ
นี่พี่ลิง
โหตกใจเดี๋ยว
ใครไปกดอะไร
คร่าวๆก่อนนะ
ว้าวได้กดคร่าวๆครับ
ตอนนี้เราคอกันอยู่เนี่ยคือคนที่ตายแล้วอะครับห้ามพูดว่าใครเป็น chaser นะครับ
อ๋อ
ห้ามบอกนะฮะ
ห้ามบอกนะครับโอเค
ห้ามบอกเข้าใจไหมเกมนี้ห้ามบอกเข้าใจป่ะ
สมมติว่าถ้าเกิดว่าเห็นคนร้ายก่อนเลยไม่ตายบอกได้ไหม
อ๋อ
เอ๊ะก็
ถ้าเห็นแล้วยังไม่ตายถ้าวิ่งหนีทันอะไรเงี้ย
ถ้าวิ่งหนีทันบอกได้
อ๋อ
แล้วถ้าเราจะตะโกนชื่อก่อนตายอ่ะ
ตาย
คุณครูเอือ
อ้าวเฮ้ยตายแล้วเดี๋ยว
2 1
ไป
แล้วก็จะมีหน้าจอขึ้นบอกข้อความเวลาบอกว่าใครเป็น chaser บ้างนะ
ใครเป็น
แกอาจจะอ่านเลยเนี่ย
เฮ้ยเราเฮ้ยเขาเฮ้ย
เฮ้ยมาเลย
เฮ้ยรอเขาด้วย
อยู่ไหนเนี่ย
ทำยังไงทำไมมันถึงมืดนะคะ
มืดมากเลย
มันเป็น brightness ครับเป็น status ใหม่ครับ
เอ๊อยู่ไหนกัน
โอ้ผมไม่เห็นตัวเองเลยมีใคร
อุ้ย
อ้าวเรียบร้อย
ตายเลย
อ้าวโดนเลยเหรอ
ไม่เอาเรื่องก่อนเลยเหรอ
เฮ้ยระวังระวังระวัง
โอ้โห
อุ้ย
เห็นว่าใครฆ่าเรา
โอ้โห
รอบแรกจะเป็น
ทำไมมันขึ้นชื่อ
แล้วมันขึ้นชื่อด้วย
มันขึ้นชื่อ
รอบนี้ให้ดูกันนะ
กดคลาสสิกมันจะบอก
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ได้เอ็นเดอร์คือ
ตายบ่อยมาก
ฆาตกรไอ้โย่
อยู่ไหนกันนะ
ฆาตกรกี่คนน่ะ
อยู่ไหนกันนะ
โอ้โห
ฆาตกร3คนเลยเหรอ
ผม
ถึงว่าตายเร็วมากอ่ะ
อยู่ไหนกัน
เหลือ9นาทีแล้วเหลือ9
โอ้
โห
โอ้เสีย
พี่บอสอยู่ไหน พี่บอสพี่บอสลูวี่
ตอนนี้ตัวเกตกลายเป็นวิญญาณนะคะ
พี่วอฟ
ไม่
แต่หัว
อย่าทำ
อุ้ยตกใจ
วิญญาณที่แสนน่ารักและทรงเสน่ห์อุตชิ
เขาอยู่ข้างล่างกับตัวเอง
เขาใช้ใต้ดินหรือเปล่า
มากเลย
เฮ้ยเดี๋ยวนะโอ้ไม่มีโอเค
เฮ้ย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 
เอ๋
เจอแล้วเจอแล้วเจอ
พี่วอฟ
อะไร
ใต้ดินนี่ทำไมมันเย็นเย็นเนี่ย
จ้าเอบีหนึ่งบีสอง
พี่วอฟกับลูบี้
ใต้ดินนี่เย็นมากเลยฮะบอกเลย
อากาศเย็น
หนาวหนาวแล้ว
ใคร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 
แต่อย่านะอย่าเพิ่งตี
พี่บ๊อบหลอกพี่บ๊อบหลอก
คือแบบได้ยินเสียงฝีเท้าเดินอ่ะ
เสียงฝีเท้าใครอ่ะพี่วี
จะไปรู้ไหม
ลุยคุณวี
พี่วีพี่วี
พี่วี
โซล่าจำวันนั้นได้ไหม
มันโคตร
วันไหน
เลยอะ
โอ้โห
พี่วีแอบโคตรเนียนน่ะ
พี่วีพี่วอฟ
ไม่หาคุณวี่ไม่เจอวะ
หาพี่วียังไม่เจออะ
พี่วีเจอ
ไหนหาไม่เจอ
เรา
อะไรครับ
ไม่
มันมืดมากเลยอ่ะ
ไม่
พี่วี
คุกใต้ดินนี่มัน
วันดี newkung
พี่วีพี่วอฟ
newkung วันดี
พี่วีพี่วอฟค่ะ
พี่วีเอาเฮ้ยอะไรอะไรเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ระวัง
เอาเฮ้ย
เรียก
โซล่าฆ่าพี่วีได้
อ้าวเหลือพี่บ๊อบคนเดียวพี่บ๊อบค่ะ
เดี๋ยว
พี่บ๊อบค่ะ
คุณวอฟอยู่นี่เอง
แอบ
เดี๋ยว
พี่บ๊อบค่ะเจอแล้วเหรอเจอแล้วเหรอเจอแล้วเหรอ
ไปไปวิ่งไปคุณรบวิ่งไปเออ
เขากินอะไรกัน
ไหนเสียงตันตัน
รบรบสู้สู้คุณรบสู้ไปเอาแล้ว
ตาม
คิดแล้วกี่คนคิดแล้ว
สอง
สามคนค่ะ
เราจะไม่รู้ได้ว่าใครเป็นใครใช่ไหมไม่รู้
ใช่จะไม่รู้นะครับ
โอเคโอเค
ไป
ไม่จะเจออะไร
เฮ้ยอย่าปิดประตูดิวะ
อยู่ไหนกันน่ะ
อยู่ไหนกันนะ
คือเดียว
เฮ้ยตามมาเลย
เฮ้ยใครวะเนี่ย
โอ้โห
เฮ้ยใจเย็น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 
ทุกคนอยู่ไหนกันนะเอ้า
มันเร็วไปไหมเนี่ยแม่
มันไม่เป็นใครอ่ะ
มีคนตายแล้วเหรอ
คนอยู่ไหน
มีคนตายแล้ว
ไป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 
เสียงใครร้อง
ไปเร็ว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 
โอ้โห
เดี๋ยวประตูมันเปิดยังไงวะ
เฮ้ยอะไรอะไรอ่ะ
ไปไปไป
ไปไปไป
อะไรเนี่ยไปแล้วบังผมบังผมทำไม
เฮ้ยทำไมมึงไม่เห็นเลย
ใจร้าย
เอ๊
เรียบร้อยแล้ว
สวัสดีค่ะ
ทำไมอ่ะคุณดิวทำไม
เกี่ยวอะไรกับผมอ่ะ
คุณบังผมทำไม
ผมไม่ได้บังผม
เฮ้ยพี่วี่
ใครวะเนี่ย
พี่วี่
ใครเปิดเลยวะ
พี่พี่วี่พี่วี่
ว่า
ทำไมใครโดน
พี่เกตพี่เกตโดนเอ้าพี่เกตตาย
ตายได้ไงแบบไม่รู้ตัวเลย
อะไรเนี่ยห้องนี้ไม่มีใครเลยเหรอ
เอ้ยก็พี่เป็นไง
นี่ไง
ก้อนก้อนเหรอก้อน
เกตรู้แล้วว่าพี่กิตเป็นแน่เลย
ใช่
อ่ะฮะมีกรแล้วคน
เออ
แน่
ก่อนรู้ป่ะเราเดินตัดหน้าแกสองรอบ
เฮ้ยตกใจกันเอง
พี่วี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 
อะไรเราอยู่ตรงนี้
อยู่ตรงไหนเหรอ
อยู่ไหนเหรอเออพี่วี
วีคุณวี
พี่วีครับ
เดี๋ยว
ครับพี่วีพี่วี
ทำไมรู้สึกมีวิญญาณหลอน
สัมภเวสีคืนชีพพี่วีรู้จักป่ะ
กิตอยู่ไหน
เออพี่วี
เราทำไมเรา
พี่วีพี่วี
ทำไมพี่วี
ครับว่าไงครับ
เออไอหัวกะโหลกนี่คืออะไรเนี่ย
อ๋อไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
หัวกะโหลกคืออะไร
อยู่ไหนทุกคน
ไอเราก็ถือมาแบบเป็นเพื่อนเลยว่าไงหัวกะโหลกเพื่อนรักเซเวตัน
อยู่ไหน
ตันนะ
อีก3 นาทีนี่ใครเป็นผีมั้งเนี่ย
เกตไง
กำ
เกิดอะไรขึ้น
คือแบบยังไงดีจะตกใจไม่
เฮ้ยอะไร
เรียบร้อย
รอบนี้ไม่เจอ
ชอบเก่งอ่ะ
ผมว่านะ
เราเจอสองคนเองอะโถ
ผมว่า chaser เยอะไปสองนี้ก่อนไหม
แอบอยู่ในตู้
เอา3แรกอยากได้คนเดียวอ่ะเอเซอร์คนเดียว
ผมว่า
คนเดียวมันก็เกินไปป่ะ
survivor ไม่มีทางรอดอ่ะจริง
เอ้า
เฮ้ย
เอาเริ่มเลย
เฮ้ย
คืออะไร
ไป
คืออะไร
ตอนพิเศษเห็นนะ
เห็นนะ
เฮ้ยสว่าง
คือ slasher เนี่ยคือคนที่ตายไปจะกลายเป็น chaser
อ๋อออกแนวเหมือนซอมบี้ออกแนว
ก็คือจะไม่ติด blindness นะครับก็คือ
สว่าง
แบบอย่าง
มีคนเดียวปะเจสันคนเดียวปะ
ทำไมมัน
มันเกิดคนเดียว
แต่พิเศษเห็นนะทำอะไรกันน่ะ
ใช่เพราะว่าบทนี้มันจะไม่มี blindness
เฮ้ยเฮ้ยตกใจหมดเลย
พิเศษเห็นนะ
มีคนเสร็จไปแล้วใช่ไหมเนี่ย
คือจะยิ่งตายเยอะยิ่งสวยหาย
เอาเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
นะ
การรอดไปวันนี้
ไม่เห็นด้วยใครไปใครฆ่าโอ้โห
ตอนพิเศษเห็น
มาแล้วครับ
สองคนแล้วอ่ะ
ผมมีคำถามครับ
ครับ
โอ้โห
โอ้โหดังพวกเราลง
เฮ้ย
chaser ได้ไหมครับ
โซล่าเป็นโซล่าเป็นโซล่าเป็น
อ้าวเฮ้ยยังไงเนี่ยอะไรแล้วเหรอโอ้โห
มีสู้มีสู้มีสู้ยายายาสู้สู้
อุ้ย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 
อ้าว
โอ้ยไม่รอด
กี่คนแล้วเนี่ย
ก้อนนะก้อนก้อน
คนแล้ว
สวัสดีก้อนมาดิมาดิ
7 คนแล้ว
โอ้โห
พิเศษเห็นนะ
โอ้โห
มองพี่เกสทำอะไรพี่
เฮ้ย
ติดทำอะไรกัน
8 คนแล้ว
ก้อนหายแล้ว
อ้าว
ครบยังเนี่ยจะครบยังเนี่ย
เอาเหมือน
เอาก่อนวิ่งโดนวิ่งมาตายเหรอ
9 คนแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหนเหลือใครบ้างก่อนก่อนหายลูก
โอเค
แสดงว่า
หาย
มีคนเดียวที่รอด
เฮ้ยตกใจ
ไอ้
พวกเดียวเอง
เอาละ
เอ้ยอย่าโอ้จะซื้อน้ำสตรอเบอรี่อย่าฆ่าผม
จะโดนน้ำสตรอเบอรี่
ตายตายตายโยชิไปไหนล่ะ
รู้สึกวุ่นวายกันจังเลย
เดี๋ยว
เสียงไหนวะ
ไม่ตีกันม่วงไม่ดีนะ
ไหนไปไหนไปไหน
ใครตีวะเนี่ย
ไหนไหนเอา
เอา
อย่าตีกันมั่วดิ
เหลือใครเหลือใครเหลือใคร
เหลือโยชิ
เหลือใครบ้างเหลือใครบ้าง
โยชิไปแล้วไปแล้ว
เอาเมื่อกี้ลูวี่เหรอตะกรัม
ยืนอยู่
เอา
ใคร
อ้าว
เดี๋ยว
เหลือใคร
น่าจะเหลืออีกคนนึง
จะเหลืออีกคนนึงอ่ะไม่รู้ว่า
อยู่
เหลือคุณว่า
อยู่เลยอยู่เลย
หลอดนับหลอดนับ
หนึ่งเอาดอก
สอง
ล่ะ
อ๋อ
ไปดิ
เหลือใครเหลือใครอ่ะ
เหลือใครอ่ะ
ใครเป็น
เหลือใครเนี่ย
จะรู้ไหม
อ๋อหมวดนี้มันยาก
ใครไม่เป็น
คือผมว่ามัน
ใช่
ต้องเนียนอยู่กับไอ้คนที่เป็นแล้วแน่
เฮ้ยใครตีอย่าตีเขาดิ
ใช่ไหม
คือเนื้อซอมบี้
เป็นหลักฐาน
นี่ไง
ชั้นล่างมารวมกันรวมกัน
อย่าตีเขา
นอซิเปเตียเลบริ
เหลือใคร
เดี๋ยว
เราลืมใครไปหรือเปล่า
เอ้ยคนนั้นน่ะทำไมไม่ถือเนื้อ
ใครอ่ะ
คนไหนคนไหน
ใคร
อ้าวลืมไป
ไอ้ล่ะ
โอเคลืมโทษ
ต้องดูว่าใครไม่ถือเนื้อ
เอ๊ใครไม่ถือเนื้อใครไม่ถือเนื้อนะ
พี่เกตพี่เกต
มันมืดแดงผมก็ไม่เห็น
โอเค
เฮ้ยตีผมทำไมผมมีหลักฐานนะ
เอาครับตีกันเองมั่วแล้วผีตีกันเองมั่วแล้ว
ใครยังไม่เป็น
เฮ้ยเกตถือหมูเนื้อปะเนี่ย
เฮ้ยใครขโมยนมสตรอเบอรี่ผมไป
มืดจังเลย
เกต
มืดมากอ่ะ
เกต
เอาอีก
แล้วถือเนื้อเนี่ยไม่เห็นเหรอ
โอ้ยโคตรมืด
เกตถือเนื้ออยู่เนี่ย
มืดบ้าเลยบรรยากาศแบบมืดที่สุดของที่สุด
ไม่ใช่ว่าทุกคนเป็นหมดแล้วแล้วเป็นบั๊กนะ
ไม่
ตาแทบเสียเนี่ยต้องมามองที่
เกต
ใช่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมืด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 
ใครยังไม่เป็น
ใครล่อคนนั้นขโมยนมสตรอเบอรี่ผมไป
เป็น
เห็นเนื้อไหมเนี่ยตาพิเศษกับผีตา
อยู่ไหนเนาะ
เฮ้ยใคร
หาอยู่หาไม่เจอเลย
อยู่
ใครจำได้บ้างว่าใครฆ่าใคร
ชั้นล่างทั่วแล้ว
อ้าวเฮ้ย
เอาตอนนั้นเดทแล้ว
อ้าวเดทแล้ว
ไม่สว่างเลย sudden death โอ้ my god
วัดดี
วันดีมีเนื้ออยู่
ไม่มีเนื้อว้าว
ใครไม่มีเนื้อ
รวมกันชั้นล่างสี่ตรง
เออ
บ้านน่ะ
ชั้นล่างอ่ะยังไม่มีใครไปดูชั้นล่างเลยอ่ะ
ชั้นล่างผมว่าผมดูนะ
ดูอยู่เนี่ย
มีเนื้อไหมเนี่ย
ดูอยู่
มีเนื้อ
ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดโยชิมีพี่กิตมีพี่เกตมีพี่กิฟมีผมมี
เราก็มี
ตัวละมี
ตุลาคนแรกปะ
แรก
โซล่า
ผมคนแรกผม
เอนเดอร์คนแรก
เอนเดอร์มี
อ๋อเหรอ
เอ๊ะ
พี่
ใครมันใครเงียบๆไม่พูดอะไร
ไหมพี่วับมี คุณครู
มีเปล่า
คุณครูป่ะ
ไม่เรามีอยู่
ครูเป็น
ใช่แหละพี่
ครับ
แหม
ทุกคนมารวมกันชั้นล่างตรงหน้าบ้านน่ะรวมกันใครมารู้ว่าคนนั้นน่ะนี่
มาอยู่หน้าบ้าน
รวมกัน
แต่ถ้าเป็นรวมแล้วมันก็ไม่ทันเวลา
รวมหมดเลยตู้
ใครวะ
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 ใคร
ใครไม่มีเนื้อ
ด้วย
ใครเมื่อกี้
ผมมีเนื้อผมมีเนื้อผมมีเนื้อ
เตียน
เอา
นะครับ
เอาพี่เกต
4 3 2
เย้
1
แวบ
อุ้ย
ตอนพิเศษเห็นไหม
สวัสดีจ้า
โอ้โหรีบเกิดไปไหน
อีกแล้ว
รีบไปไหนวะ
เก็บมานี่มานี่มานี่นี่
โอ้มืดมืดมืด
มานี่
มือซ่อนไหนดีวะ
ต้นไหนดีวะ
ตกใจ
ตกใจเหมือนกันเฮ้ย
ตอนแล้วก่อนตอนแล้วตอนแล้ว
มานี่มานี่มานี่เก็บไปไหน
ตามพิเศษตามพิเศษ
ไม่ต้องมาเนียนมึงไม่ต้องมาเนียน
เฮ้ยโซล่าฉันรู้นะว่านายเป็นอ่ะโซล่า
มองไม่เห็นอะไรเลย
เป็นอะไรบ่อยขนาดนั้น
ตาพิเศษเห็นนะเว้ย
เฮ้ย
ตกใจ
พี่กิตหรือเปล่าพี่กิต
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อ๋อใจเย็น
เฮ้ยอะไรไปไหน
เองอย่ามาเดาสูงไม่รอตายก่อนแล้วค่อยตะโกนชื่อ
ตื้อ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 
อุ้ย
อีวีอะ
โอ้มาเจอ newkung
เปล่าเนี่ยมันก็บอกชื่อเนี่ยเอนเดอร์คุง
พี่วอฟ
วอฟลาไนเนี่ย
ฮะบอกอะไรอ่ะ
บอกชื่อไง
โซล่าช่วยด้วย
เอาเรียบร้อย
เอาโซล่าไปเพื่อน
ทำไมเป็นคนแบบนี้
อ่ะว่าเห็นนะว่า
ไอ้
อะไร
แล้วก็เปิด
เอา
เดี๋ยวไปไหนวะ
โดนเลย
โยชิ
เดี๋ยวก่อนนะพี่โยชิเมื่อกี้พี่ซ่อนตรงไหนอ่ะ
เออมองไม่เห็นเลย
โยชิเขาขึ้น
ลุงวอฟมองไม่เห็นแหละลุงวอฟอะไรอะไรเอื้อ
มองไม่เห็น
ร้ายก็คือเขาดิ
สวัสดี
มันมืดมาก
หัวเหลืองๆเนี่ยหัวเหลืองๆเนี่ย
โอ้โหโอ้โหต่อยกันแล้วต่อยกันแล้วต่อยกันแล้ว
เอาพิเศษเห็นหน้าหัวเหลืองๆ
เฮ้ย
อาจารย์
ควรแทนไทยความหมาย
ไม่ใช่เขา
เฮ้ย
โอ้โห
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวคงแหลกเลยเนี่ย
เอิ่ม
เกิด
อย่าพูด
คุณเดียวหัวเหลืองๆอ่ะ
โอ้ยโอ้ย
อ๋อพี่กิตเหรอสวัสดีครับ
เรียบร้อย
อุ้ยอย่า
อุ้ย
เกตตายยัง
มีคนร้ายสองคนใช่ไหมเนี่ย
สาม
สามสามสาม
สามคน
เล่นกันหลายคนมันจะเป็นสาม
ก็บอกอะไรสามมันเยอะไป
เอ้ย
เฮ้ยอย่างนี้อย่างนี้
เอาตัวตายเลยงานยาวไปก่อนติดรูตายคารู
คืออยากจะบอกว่าเมื่อกี้มี caster ประมาณ3คนนั้นเดินมาจากประตูเนี่ยแล้วก็เมินผมไปเลย
แหม
แหมดูอย่างพี่โยเขาดิเอง
ตุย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 ตามตุยตามตุย
เหลือใครแล้วเนี่ย
เหลือใครเหลือพี่กิฟต์
หัวลอยกันเต็มไปหมด
หัวลอยเต็มไปหมด
ใช่ใช่ใช่
เหลือ gibpuri เหลือ gibpuri คนเดียว
ใช่ gibpuri คนเดียว
gibpuri
gibpuri อาบน้ำอยู่
พี่กิฟต์แขนโผล่นะ
แขนโผล่อะไร
gibpuri อาบน้ำอยู่
ครับ ก็สามารถตี
โอ้มืดหายเลย กิฟจะเห็นอะไรครับ
ปุรีจัง
ไม่
เมื่อกี้
ไม่
มันมืดมากเลย
เกปุรีจัง
gibpuri
เกปุรี เกปุรี
อุ้ยอุ้ยตาย
ยอมแพ้ซะ
ยังไงยังไงโอ้โห
กรีดลั่นเลย กรีดลั่น
แพ้แพ้ไป
คุณวิปรับเป็น2เหอะ3มัน
อันนี้2คนแล้วคนแน่ๆนะ
เฮ้ย
เอากดแล้วเหรอ
อันนี้คลาสสิกป่ะพี่
normal หรือว่าอะไร
คลาสสิกคลาสสิกธรรมดา
คลาสสิก
โอ้โหลูวี่คุง
เอามันขึ้นบอกเลยเอนเดอร์คุงกับลูวี่
เอนเดอร์คุงกับลูวี่คุง
เดี๋ยวรีบเกิด
เอา gibpuri หลุดไปแล้ว
ตาย
เอาคุณกิฟต์เล็บพาม
เกมไม่ได้เกม
กิฟกลับมาแล้ว
รู้ได้ไม่รู้ได้
เข้ามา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 
บูสกรีน
เข้าได้เข้าได้
ไม่บู
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เกมนี้เดบเบิลสกินเนอร์
เอามันตีเขาทำไมเล่า เคก็สน
ไปไหน
ใจเย็นดิ
ไม่ ไม่อย่าอยู่กับเขาอย่าอยู่กับเขาอย่าอยู่กับเขา
ผมรักพี่
ทำไมเข้ามาไปทีเล่นเกมแล้วเหรอ
เริ่มแล้วเริ่มแล้วรอ
แล้วอะไรคือเข้ามายืน
สวัสดีลุงลุงคุณไหน
ยังไงยังไง
ไป
ฮะ
ปุรี
ลุงผมมาเปล่านะลุง
โอ๊ย
มีแต่หัว
ครับ
อะไรของเกเนี่ย
มีแต่หัว
เขาอยู่นี้
มีแต่หัว
มาก
มีแต่หัว
แล้วอันนี้ผี2คนแล้วใช่ปะ
ผีสองคน
ใช่
ตึงตึง
ไปบ้างเลยเนี่ย
ตึงดึงตึงดึงดึง
ตึงตึงแฮร์รี่พอตเตอร์มาไงป้า
แฮร์รี่พอตเตอร์
ตึง
ตึง
พี่กิฟพี่กิฟ
ตึงตึง
พี่กิฟดูที่ผมดิโคตรเตรียมตัวหนีอ่ะ
ตอนนะ
เอาเอนเดอร์คุงเสร็จเลย
ดูที่ผมดิโคตรเตรียมตัวหนีอ่ะ
ไหนวะ
ลิงโดนแล้ว
กดเลข1เลข2แล้วหารายชื่อผมให้เจอ
เฮ้ยอะไรเนี่ยอย่ามาเกี่ยวกับฉัน
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนใครอยู่ไหนอยู่ไหน
ตมาแค่ไม่ไปเจอเลย
ไหนวะ
ผมจะได้ตุยตูนอยของน้องเอายังไงยังไงตายเปล่า
นี่เหรอ
โดนโดนโดน
พี่โยชิน่ารักอ่ะ
เล่นเป็นขี้เลย เล่นเป็นโจ๊กเลยวอป
ตึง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 
โอ้ย
เก่งไงก่อน
ก่อนตายเลยก่อน
แล้ว
คุณวีเติมทูมาเนี่ยตีดีเดินตาย
เหลือวอปเหลือวอปเหลือวอป เฮ้ยเหลือวอปเหลือวอป
มันต้องชาร์จ
อ๋อคนค้างได้เออว่าลืม
โอ้วับเนียน
ทำไมเราไม่เห็นจะกดทำไมเราไม่เห็นจะกดค้างได้เลย
ทำอะไรเนี่ยท่า
อยู่ไหนเนี่ย
หาอยู่ไหนเนี่ย
คุณวาบคุณวาบไปไหนคุณวาบ
ไม่รู้ตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ย
พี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 
โอเคโอ้โหเนียนโคตร
เนียนโคตรเลยเหรอ
สุดๆ
เลยห้องน้ำโชว์เลย
พี่หมุนหัวหมุนหัว
แต่ว่าเรารู้ละเดี๋ยวไปดูกัน
เอาคุณวอฟ
มีการล้อเลียนมีการล้อเลียน
คุณวอฟเป็นไงบ้าง
มีการหลอกล่อ
ดีบอ
หมุนหัวหมุน
ไอ้นี่
โอ้โหเขาลงชั้นล่างกันหมดเลยคุณวับคุณรอดแล้วคือพวกคนนี้
คุณบ๊อบระวังโดนผีตุยนะคุณบ๊อบ ผีมันมาใกล้หัวคุณบ๊อบมาก
มา
ผีลิงเข้าหัวคุณบ๊อบเลยเนี่ย
โคตรเดอะแฟตโคตรเดอะแฟตโคตรเดอะแฟต I am the Fat I am the Fat
เฮ้ย
โคตรพีคอ่ะอย่างพีค
เฮ้ยได้ไงวะ เฮ้ยได้ไงวะ
ทีวีเส้นทางน่ะมันต้องมีการเดินสวนกันบ้างเป็นเรื่องธรรมดา
เย็ดเคร
โคตรเดอะแฟตอ่ะ
นี่ต้องเดินให้ถูก
หายไปไหนแล้วเนี่ย
โคตรเดอะแฟตอ่ะ
ผู้ชายเลยนะเนี่ย
เฮ้ยโคตรเดอะแฟตอ่ะ
โคตรเร็วอ่ะ
นาทีแล้วทีวีใจหมาเปล่า
นะฮะมาดูนะฮะคนดีไซน์ map เองนะเขาจะรู้ไหมฮะ
คนดีไซน์หาเจอไหม
ทีวี
เอาแล้วเอาแล้ว
เอ้าโถ่
โอ้ยยังโหด
ตรงไหนอะเมื่อกี้โดเจอ
อยู่ในอ่างน้ำอยู่ในอ่างน้ำ
ทีวีวะแบบกระโดดลงมาเลยคือข้าโหดกระโดดเกเลย
โอเค
เฮ้ย
เอ้า
ไหนคลาสสิกเหรอ
คลาสสิก
เชสเตอร์คลาสสิก
คลาสสิก
อยากได้แบบไม่รู้ตัวผีบ้างอ่ะโอ้รู้อีกแล้ว
โอ้
พี่ตั้งค่ายังไง
เป็นบ่อยแล้วอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
และคุณซ่ากับมิซาวะเคียวจิที่เป็นบ่อยนะเนี่ย
วิศวะ
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยมาถึงก็เจอเลยเหรอ
เอาคืน
ยังมาถึงเจอเลยอะไรวะ
เอา
เอาถึงเจอเลยเลยวะ
เอา
ทำไมอะ
ทำไมมันมืดจังวะ
อยู่ไหนกันจ้า มาให้ตุ๋ยจะดีๆนะจ๊ะ
ไปบอกแล้ว
โอเค
ใจเย็นๆนะโย
มาเย็นแล้วจ้า
เด็กโย
สวัสดีก่อนละสวัสดีก่อนละ
มืดจังเลย
ทำไม
ซ่อนอยู่ที่เดียวกันหรือไง
เก๊อยู่ตรงนั้นเก๊อยู่ตรงมุมตรงมุมนั่นนั่นตรงนั้นเออได้ละเอาละ กดชิปกดชิป
ตื้อตื้อตื้อ
ตื้อ
ไอ้นี่มันแฮร์รี่พอตเตอร์เลย
ใช่
เดี๋ยว
เรียบร้อยครับ
ก่อนยืนมองหน้านาน
ก่อนจะตกใจอะไรของแกไม่
โอ้ยโถ่เอ้ย
นึกว่าซูเปอร์เดินมาไง
เขาเอง
โถ่เอ้ย
ยืนมองหน้าตั้งนาน
ก่อนไปไหนอะลงล่างหรือขึ้นบน
ผมมาห้องภาค
ฟังเขาร้อง
เฮ้ยมีใครกระโดดลงไปอ่ะ
ตั้งนานเลยแล้วพี่กิตบอกยืนตรงนั้นเลยยืนตรงนั้น
เฮ้ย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 
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเอาปริศนาคดีฆาตกรรม
โอ้โหวอปแอบเนียนจังวะแอบเนียนจัง
วอมเนียนอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เนียน
เฮ้ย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 เอาอะไรการฆาตกรรมพี่วี่
อุ้ย
เอาเดินเดินสวน
ตายได้เรียบร้อยคุณมาก
สวนสนามเลยครับเมื่อกี้
เหลือพี่วับเหลือพี่วับเหลือพี่วับ
เหลือวอปคนเดียว
เดี๋ยวเหลือผมอีกแล้ว
วอปอีกแล้ว
ชอบผมก็ชอบ
วอปสายเนียนเนี่ย
ชอบสายเนียน
เด๋
ลุงวอบเนียนอีกแล้วนะเนียนทุกที่
เจ๋
ผมจะเป็นโหมดคุณวอบกันฝึบสิงห์บุรี
เห็นป่ะ
สิงห์บุรี
อยู่ไหนวะ
อย่างเนียนอ่ะอย่างเนียน
ตรงไหนวะอยากรู้
คุณวอบสู้คุณวอบสู้ตายคุณวอบไว้ลายเฮ้ยเฮ้ย
ตรงไหนวะ
เฮ้ยเอาจริงดิแบบนี้ได้เหรอ
นี่คุณผ่านตรงไหนคุณผ่านตรงไหน
แบบนี้ก็ได้
คุยทั้งสอง
เดินสวนสนามก็เรื่องไงลูกเสือ
เอา
อยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่ข้างบนตรงชั้นสองเลยโดดๆเลย
แม่งเลยแบบนี้ก็ได้
คือแบบยืนอยู่เฉยๆอะ
ยัดเข้สรุปคือผมเดินผ่านเหรอ
เดินผ่านหลายรอบมาก
ใช่เดินผ่านรัวๆเลยก่อนแต่ยังไม่มีอ่ะ
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อยากเนียนบ้างไงอยากเนียน
เฮ้ยใครเป็น
เห็นเรื่องคุง
แต่ได้เป็นคนร้ายไหมเนี่ย
โอ้โห
ตีหาพี่
รีบเกิดมา
รีบเหรอเฮ้ย
โอ้โห
โอ้โหรู้เลยใคร
มาถึงเจอ
ก่อนคนแรกเลย
มาถึงเจอเลย
โอ้ย motherfucker
เอ้ากูอยู่ไหนเนี่ย
พี่ลูวี่ตรงนี้จะเนียนเหรอ
เฮ้ย พูดกัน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  ตกใจตกใจอยู่ด้วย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 
อยู่ด้วย
เป็นอะไรไปรู้สึกบ้าง
จะเข้าไปอยู่ด้วยแหละตกใจ
เกตมองบนทำไมอ่ะ
รวมกัน
มองบน
อยู่แยกกันอยู่ตายทีละคนนะครับ
เมื่อกี้คนขุด
โอ้โหโอ้โหโอ้
โอ้โห
เรียบร้อย
เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อย
ไปไหนชะนีน้อย
ไปไหนอะไรฉันหนีคุณมาหลายห้องแล้วคุณไม่เห็นฉันกา
เห็นอะไรไหม
เห็น
จะเห็นมันได้นะมีหนึ่ง
พี่กิตคิดว่าเราจะรอดไหม
อย่าอยู่เฉย
แค่ไม่รู้อย่าใบ้เด็ดขาดอย่าใบ้เด็ดขาด
ตายแล้วอยู่ไอ้โง่นี่
เอฮาร์ดมาดิ
เจ้าดิ
เฮ้ยโอ๊ยตกใจ
คุณชมพู่ตกใจแล้ว
เฮ้ยโอ้โห
newkung ถูตูดนะถูตูด
ถูตูดด้วยนะ
ถูตูด
ผมได้ยินเสียงใครโดนตีโดนด้วย
เสียงให้ร้องวะ
ใครร้องใครร้องวะ
พี่เรา
ร้องลั่นเลย
เอนเดอร์นี่แกกระทำเราคุณวี่เหรอ
เจอเอนเดอร์แล้วเราก็ส่งเอนเดอร์ไปทีนึงไม่เห็นเอนเดอร์ถือเนื้อ
โอ้โห
เอาอีกแล้ว
อะไรเหรอ
เอ๋เหรอ
กระดึบกระดึบกระดึบอุ้ยสัตว์เดินแล้ว
เอาแล้วเยอะ
ทำไม
ได้โอ้โหจะเหลือกี่คนนะเนี่ยเหลือกันแค่นี้แล้วเหรอ
เยอะจังเลย
รู้สอดเห็นสอดเป็นสอดตายนะแก
แอบโอ้โหโคตรเนียน
ตามหาคนก่อน
พี่จ้าโอ้โหตกใจ
โอ้โห
โอ้
อย่าหาเขาเลย
โซล่ารอดได้ไงอ่ะ
ได้ไงวะ
เอ้า
ไม่ทันเลย
ไม่ทันได้รอดเลย
แค่ newkung แล้ว
หา
นิวอยู่ไหนอะ
newkung คนสุดท้ายแล้ว
โอ้โห newkung
อ๋อและคุณคนสุดท้ายเอามาชอบและคุณคนสุดท้ายในตำนาน
เอนเดอร์นี่ผ่านไปแบบไม่รู้เรื่อง
อุ้ย newkung รัดไหน
newkung รัดไหน เอาเกตตายแล้ว
ก่อนนะ
คุณนิวน่าจะรอด
วิ่งผ่าน
และคุณคนสุดท้าย
คุณนิวน่าจะรอด
อุ้ย รอดรอด
พังตัวได้อะ
เลย
เดี๋ยว